สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย หมายความว่า ศีลนำมาซึ่งความสุข ศีลนำมาซึ่งโภคทรัพย์ ศีลนำมาซึ่งพระนิพพาน การรักษาศีลเป็นมหาทาน เป็นมหาศีล เป็นมหาเมตตาภาวนา นี่แหละอานิสงส์การรักษาศีล เรามาดูรายละเอียดกัน ศีลขั้นต่ำของความเป็นมนุษย์คือศีล 5 ข้อ หรือที่เรียกว่าเบญจศีล ซึ่งเป็นข้อห้ามเพื่อให้ตัวเราเป็นสุข และสังคมก็อยู่อย่างสงบสุขด้วย ได้แก่ ข้อ 1 ปาณาติปาตาเวรมณี ตั้งเจตนาไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนทำร้ายสัตว์ เพราะถ้าตั้งใจฆ่าสัตว์ทำร้ายสัตว์เป็นประจำ ความคิดที่จะฆ่าอย่างนี้มีความสุขไหม มีสติปัญญาไหม เหมือนตอนที่เราตั้งใจจะตบยุง สุขหรือทุกข์กันแน่ จริงๆแล้วยุงมันมีมารยาทนะ ก่อนที่มันจะ landing ลงบนแขนเรา มันจะบินวนรอบๆก่อน และส่งเสียงวีวีบอกว่า หิวจังเลย ขอกินหน่อย แล้วมันก็กินนิดเดียวเอง เราไม่ตายนะ ยุงมันก็เคยเป็นมนุษย์ เราก็เคยเป็นยุง และอาจจะเคยเป็นญาติกันมาก่อนในสังสารวัฏอันยาวนานนี้ การตั้งเจตนาไม่ฆ่าสัตว์จึงเป็นมหาศีล เป็นการให้ความปลอดภัยในชีวิต แก่คนและสัตว์ ลองนึกดูว่าเราไปที่ไหนก็ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวใครจะมาทำร้ายรังแก เราสบายใจไหม คนหรือสัตว์อื่นก็เหมือนกัน เข้าใกล้เราแล้วปลอดภัยเขาก็สบายใจ ดังนั้นการรักษาศีลข้อหนึ่งจึงเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ เพราะเป็นการให้ชีวิต การรักษาศีลยังเป็นมหาเมตตาภาวนาด้วยทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อเราตั้งใจไม่ฆ่าสัตว์แล้ว เราก็เพิ่มคุณภาพใจสูงขึ้นอีกว่า เพื่อให้สัตว์ทั้งปวงมีความสุข ยุงจะมากัดก็ตั้งสติก่อน ว่าเราไม่ทำร้ายเธอนะ เราขอให้เธอมีความสุข แล้วเราก็ปัดยุงออกไปเบาๆ หรือทายากันยุง การทำเช่นนี้ไม่เพียงเมตตาต่อสัตว์อื่น ยังเมตตาต่อตนเองด้วย เพราะการตั้งใจฆ่าสัตว์ เป็นกรรมไหม เป็นสิ เป็นอกุศลกรรม ก็ต้องรับอกุศลวิบาก ชาติหน้าที่ไปคือนรก สัตว์เดรัจฉาน และอสุรกาย ถ้าตกล่วงสู่อบายสี่แล้ว อีกนานหลายล้านล้านปีเลย กว่าจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง และวิบากกรรมก็ไม่หมดง่ายๆนะ เศษกรรมเมื่อมาเป็นมนุษย์อีกครั้งจะทำให้อายุสั้นป่วยบ่อยหรือพิการ ดังนั้นการตั้งใจฆ่าสัตว์จึงเหมือนเป็นศัตรูกับตัวเอง คือแช่งตัวเองให้ได้รับความทุกข์ยาก ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ฉะนั้นถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ ใจก็มีความสุขตอนนี้เลย ตอนที่งดเว้นไม่ฆ่าสัตว์นี่แหละ เป็นมหาศีล และตั้งใจเพิ่มว่าเป็นการให้ชีวิตไถ่ชีวิตสัตว์เป็นมหาทาน ตั้งใจสูงขึ้นอีกว่าเพื่อต้องการให้สัตว์ทั้งปวงมีความสุขเป็นมหาเมตตาภาวนา มีความสุขสบายกายใจทันที ชาติหน้าเกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งก็มีแต่ความสุขแข็งแรงไม่ป่วยบ่อย สมดังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ก็ไม่ต้องเสียทรัพย์สินไปกับค่ายาค่ารักษาพยาบาล ได้ทั้งความสุขได้ทั้งโภคทรัพย์ เมื่อกายแข็งแรงใจบริสุทธิ์ ก็พร้อมที่จะศึกษาพระธรรมและปฏิบัติภาวนา มุ่งสู่พระนิพพาน อันเป็นความสุขอย่างยิ่ง